ที่โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจและฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระราชินีอำเภอเบตงบ้านจารอปูโงะหมู่ที่2ตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพันเอกศิวะพระมรทัศน์ผู้บัญชาการกองกำลังจิตอาสาพระราชทานพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าการดำเนินโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด -19 ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่พร้อมรับทราบปัญหาขัดข้องต่างๆรวมถึงลงพื้นที่สำรวจผลการดำเนินงานในปัจจุบันโดยมีพลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพันจ่าโทอานันต์บุญสำราญนายอำเภอเบตงพร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจและฟาร์มตัวอย่างมีพื้นที่ทั้งหมด 124 ไร่มีการดำเนินงานปลูกผักเศรษฐกิจงานด้านปศุสัตว์งานด้านการประมงงานด้านการแปรรูปและงานการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยแบ่งพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ขณะนี้ความก้าวหน้าไปแล้วกว่า80%ปัจจุบันมีการจ้างงานผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 จำนวน 20 คน